สวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมสลิกอีกแล้วนะครับนะ วันนี้แปลกแหวกแนวนะครับนะ มาเปิดกิจกรรม Champion Pass นะ แต่รอบนี้มันจะเป็นอ่าห้า Anniversary Pass นะครับ ก็คือ Champion Pass นี่แหละ นะครับนะ วันนี้กดแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับนะ ไม่ต้องไปเก็บวงเก็บเวลเลย เราซื้อไปเลย นะครับสำหรับ Champion Pass รอบนี้นะ ก็เซตแรกที่เราต้องซื้อนะครับ ก็คือ Champion Pass Premium Champion Pass ก่อนเลย นะครับ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนใหญ่คนก็จะซื้ออันนี้กัน นะครับนะ ส่วนใหญ่คนก็จะซื้ออันนี้กัน แล้วก็ไป เอ่อ ไปทำ quest กันเอง นะครับนะ แต่เราอยากรวยทางลัดไง เราต้องใช้เงินแก้ปัญหานะ ห้าร้อยแต้มครับ เลเวลหกนะ อ่ะ เราไปดูตรงนี้นะครับ เลเวลหกก็ถึงตรงนี้นะ มันจะมี Champion Spin ด้วยนะครับ หมุนหมุนหมุนเฉยถุยหมุนกงล้อนะ อันนี้ก็จะเป็น quest นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะ เราก็ต้องมาทำ quest ตามนี้รายสัปดาห์รายวันตามทำตามนี้ไปเลย แล้วเราก็จะได้แต้มเพื่ออัพเลเวลนะครับ แต่เรานี่เลยครับนะ กดแบบ เต็มคาราเบลนะครับ ถึงเลเวลสามสิบนะ เราจะใช้ทั้งหมด หกหมื่นแปดพันหกร้อย เอฟ ซี นะครับนะ ก็รวมๆก็ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะอะ ประมาณพัน พันหนึ่งอะสำหรับ Champion Pass นะครับ ซื้อไปฮะ เลเวลสามสิบครับ
ว้าว
ทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะ อ่ะ special ครับ รับรางวัลนะ เราจะได้ตอนเลเวลสามสิบนะจ๊ะ อ่ามาที่หมุนกงล้อครับ บวกแปดมันออกอันท้ายอยู่แล้ว บวกแปดไอคอนมันออกอันท้ายกันอยู่แล้ว ไป อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะ ครับ เอ่อ ดีลนักเตะผ่านไปสามชาติ แล้วก็นั่นแหละ มันก็ เวสต์แฮมมันก็ต้อง เอ่อ เอาแบบที่เฟี้ยว เขาเรียกว่าดีล เอ่อ ค่าเหนื่อยที่แบบ เขาคิดว่าเขาคุ้มที่สุดอะอะ พระวัดผมยกช้างมือเดียว ผมไม่ยอมยกลีโอสองป๋อง <laughs> อะไรอ่ะ อันนี้ไม่เต็มเหรอวะ ปกติตอนแรกเจมคิดว่าจะได้ เอ่อ เหรียญ หรือว่าเจมต้องไปรับ ต้องไปเปิด อ๋อ ต้องกดรับอันนี้ก่อน เจมยังไม่กดรับ ปะโถเอ้ย บ้าบอจริงเชียร์ ก็ว่าอยู่ทำไม ทำไม ไอ้นี่มันไม่เต็มนะ เออ ลืมกดรับนะ ไม่เกินพัน ไม่เกินพันนะครับ สำหรับ Champion Pass นะครับ ในอัพแมนยูฤดูกาลหน้าชุดเดิมครับ พอไม่ได้เดี๋ยวก็ได้รอใจเย็นๆใจเย็นๆรวมรวมก็พันกลมอะไรพันกลมๆอ๋อเฮียอ๋อพันกลมๆตีไปพันกลมนี่พอได้ยินเป็นกลมๆนี่คิดถึงคิดถึงอย่างเดียวเลยแม่ นั่นไงบวกแปดออกอันท้ายจริงด้วย เดี๋ยวก็มานะครับแมนยูดิวแรกนะครับเราต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับนะเรารับของเรียบร้อยแล้วอ่าไปเปิดการ์ดเงินกันก่อนเลยละกันนะครับนะเปิดทั้งหมดไปเลย นะครับตอนนี้เรามี แปดพัน เอ็ม นะ เรามาดูกันว่า หนึ่งพัน บาทสำหรับ Champion Pass แบบ เอ่อเต็มคาราเบลเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ไป พาร์ทคุ้มไหมอย่ารู้เลยว่าคุ้มไม่คุ้มนะ ปึ๊บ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 อ่า ได้เงินมา หมื่นห้าพัน ครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับอันนี้ ไอไอคอน ที เอ็ม Coin นะครับใช้สำหรับการอัปเกรดและการซื้อขาย ไอคอน ที เอ็ม นะอ่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับของอ่า Champion Pass รอบนี้นะ Home Go Home Go นะครับแล้วก็ตาโลโก้ เอช จี นะครับอื่นๆอ่าก็มีพวก ซี พี นะ ปึ๊บเปิดไปเลยจ้ะ อ่า หมื่นเจ็ดพัน โอเค แล้วก็จะมีอันนี้ที่ได้มาใหม่นะครับแล้วก็โค้ดฝึกฝนโค้ดฝึกฝน เอ บี ซี นะแล้วก็ไอไอคอน ที เอ็ม Coin นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้โค้ดฝึกฝนนะอ่ะเปิดกันเลย จี เค นะครับแบบสุ่มนะห้าดาว ปึ๊บ อืมเฮ้ยโอเคอยู่เด้ออันนี้คือเพอแทบจะ perfect เลยนะ perfect สำหรับโกเลยนะรับโลได ปฏิกิริยายิงไกลเฮ้ยเอาเรื่อง มันเป็นพลังแฝงที่น่าจะดีที่สุดแล้วแหละสามอันของ goalkeeper นะ ส่วนอันนี้เหรออันนี้ก็เฉยๆเฉยๆ ซี พี ไอไส้กล่องไม่ใช่อย่างนั้น เอ่อปึ๊บเราเปิดเอาเปิดแบบเป็นการ์ดที่แบบเออ เป็นไฮไลท์ไฮไลท์ของเราเลยแล้วกันนะครับนะมีบวกแปดลุ้นบวกแปดหนึ่งสองใบครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเปิดพวกการ์ดเอ่อบวกพวกหนึ่งถึงห้า สามถึงห้าอะไรประมาณนี้กันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ แล้วเราจะไปลุย บวกแปดกันใบท้ายนะครับ ใส่ทุกท่านด้วยนะครับ อ๋อยังมีอยู่บวกแปดนะ น่าจะประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคไปเปิดครับ ดูสิ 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 โอ้โห ภูครับ ฟิลิปลามบวกสี่นะ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ โอ้โห เขาเรียกว่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟของจริงเนี่ยสามสี่ใบนี้แหละ นะครับนะ Champion Pass จัดให้เจมลิกหน่อย นานๆเติมทีนะครับนะ จัดให้เจมลิกลั่นๆทีวะ ใบนี้ก็สี่ห้าแสนแล้วว่าไปครับ ไอคอน overall ร้อยห้าบวก let's go ครับ มา โอ้โห พูครับ เป็นลีโอ เฟอร์ดินานด์อีกแล้วนะครับ โอ้โห ลีโออีกแล้วเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เอ็ม นะ ตีไปกลมๆครับ คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่สามใบนี้แหละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ Champion Pass นะ เอาเป็น overall เก้าสิบห้าบวกหกถึงแปดก่อนแล้วกันนะครับนะ ฟิลิปพัฒนาการ ฟิลิปอะไรวะ ฟิลิปลามไง เฮ้โอ้โห นี่ช็อตเลย มา จัดให้หน่อย จัดให้สาสมใจกับที่เจมลิกเติมเปิดหน่อยวะ มาติคาร์เก้าสิบห้า overall บวกบวกนะครับหกถึงแปด let's go ไป let's go อุ้ย แอล เอช ว่ะ โอ้โห เดนิสเบิร์ก เบิกตังค์ได้ไหม <laughs> เบิร์กแคมป์ โอ้โห สามพัน เอ็ม ครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ โอ้โห เอาละ ก็ต้องปีนี้แหละ เพราะว่าอันนี้มันปีเยอะนะครับนะ เราต้องเรียก เขาเรียกตัวนำโชคออกมาเลย ไอ้เลือเลือตัวนำโชคอ่ะเลือเอ้ย อันนี้แมวแมวกวักจากจริงอ่ะ ตัวเนี้ยเรียกได้ว่านำโชคพอสมควรนะ ชีตังเม โป้งไปครับ ก็คืออีเบ็ดโอ้โห เปเป้ บวกหกสามร้อยหกสิบสาม เอ็ม โอ้ย เหี้ยแมวปลอมไหมเนี่ย ไป ไปเลยนะ โอ้นำโชคกูคนอื่นนำโชคดี ไอแมวเมื่อกี้นำโชคร้าย ไอเวตอะไร แล้วใบสุดท้ายครับ Champion Pass นะ เต็มคาราเบลไปที่ หนึ่งพัน บาทกลมๆนะครับนะ โอ้โห หนักใจ อีเอ็ด อี บี เอส แคป ขอมีไฟ ถือว่าขอร้อง แสน เอ็ม บวกบวกมีไฟ แล้วนับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ Overall เก้าสิบหก บวก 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 อีเอ็ด โอ้โห โอ้เธอ อ้ายเจ็บจี๊ดเลย โอ้โห ฮูโก้ หน้ามน ผมยาว จ้องตา สาวบางโพนันโก้เก่งเตอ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 ไปไปไป บ้าไปแล้ว กูเนี่ยบ้าไปแล้ว โอ้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็ม นะฮะ เงินล้วนๆนะ ตรงนี้อาตีไปหมื่นหนึ่ง สองหมื่นห้า น่าประมาณสองหมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับนะ สองหมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับสำหรับ Champion Pass รอบนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจมส์สลิกด้วยนะครับ